สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังที่ร่วมผมด้วยนะครับ ผ่านเข้ามาแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาคมผมไม่ได้ลงคลิปให้ได้ติดตามกันในหน้า YouTube นะครับแต่ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเดือนใหม่นะครับก็ให้ไปสองคู่ โมนะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงก็กินกันทั้งสองคู่เลยนะครับ ส่วนวันนี้บอลก็หยิบยกมาสองคู่เช่นเคยนะครับวันที่สองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีโมนาโกนะครับเจอกับทางเพชรวีไอโอเฟนนะครับแล้วก็เบนฟิก้าเจอกับบิทแลนด์นะครับ บอลวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจแน่นอนในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วก็ในเรื่องของสถิติต่างๆนะครับ มาเริ่มจากคู่แรกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกวันนี้มาดูคู่รองโมกับอ่า พี เอส วี ก่อนเลยนะครับ คู่นี้ อ่าเคยเจอมาทั้งหมดแปดครั้งนะครับ โมนาโกชนะสามเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสอง สองเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับ อ่าโมนาโกชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกับ พี เอส วี ไปหนึ่งเกมนะครับ ส่วนฟอร์มของทางโมนาโกถ้าเราดูจากตั้งแต่วันที่เก้าเลยก็ได้นะครับกระชับมิตรนะครับ ชนะแค่เกมเดียวนะคือชนะเกมที่เจอกับอ่าปอร์ติโมเนเซ่นะครับชนะสองประตูต่อศูนย์เสมออินเตอร์มิลาน สองสอง แพ้ปอร์โต้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ มีบุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับสามประตูต่อหนึ่งในเรื่องของกระชับมิตรนะครับ คือตั้งแต่เลิกกระชับมิตรมานะครับจะไปแค่สองเกมนะถ้าเกิดเอารวมๆจริงๆนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเดือนหกนู่นนะครับ ที่เจอกับอ่าเซอร์เคิลบูธนะชนะมันหนึ่งศูนย์นะครับแค่นั้นเองนะครับเสมอสามแพ้สองนะความค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วน ผู้มาเยือนวันนี้อย่าง พี เอส วี ครับค่อนข้างแตกต่างสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาเก็บชัยชนะทั้งหมดทั้งสามเกมรวดครับยิงรวมกันได้ทั้งหมดสิบสองประตูนะครับเสียไปทั้งหมดสี่ประตู เกมล่าสุดที่เจอกับอาแจกเป็นบอลถ้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรายการโยฮันนะครับผมโยฮันคัพชิลนะครับ ก็บอลคู่นี้นะครับอาแจกในลงใบแดงนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของ พี เอส วี เลยครับ คว้าแชมป์ไปเลยนะครับวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเมื่อท้ายเดือนที่ผ่านมานะครับอาแจกแพ้สามสองนะครับ ก็มีขอแสดงความดีใจกับ พี เอส วี ย้อนหลังด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของสถิติอื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยอมีอะไรให้ดูเพราะว่ามันเป็นบอล เพิ่งจะเริ่ม เริ่มที่จะเปิดฤดูกาลแล้วแล้วก็อันนี้มันเป็นบอลพ่นคล้ายๆรอบคัดเลือกอะไรประมาณนั้นนะครับ คู่นี้ผมดูจากแฮนดิแคปนะครับแฮนดิแคปเดิมที่เปิดมาครึ่งเม็ดนะครับไหลลงมาเหลือแค่ปอปอนะครับอ่ะตรงนี้คือปอปอลดลงมาเยอะมาก ทางทีมเยือนนะครับจ่ายล้นนะครับส่วนทางเจ้าบ้านนี้จ่ายไม่ถึง แปดสี่แปดห้าเลยนะครับผมจ่ายสูงสุดก็แปดสามนะครับ ไหลเพิ่มขึ้นมาจากแปดศูนย์เป็นแปดสามส่วนในเรื่องของหนึ่งคูณสองตรงนี้นะครับที่ผมดูบ่อยๆนะ เสมอไม่มีนะครับผมเสมอไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับอ่าโอกาสเจ้าบ้านชนะก็เพิ่มขึ้นแต่โอกาสทางเยือนแต่ชนะเนี่ย ลดลงนะครับ นะครับผมหมายถึงแล้วน้ำจะลดลงมาเยอะมากครับ ส่วนสูงต่ำของคู่นี้ถามว่าผมชอบไหมเนี่ยจริงๆผมชอบนะครับก็คือ ผมมาที่ สองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับจริงๆบอลคู่นี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดในเรื่องของแฮนดิแคปนี่เปิดมาสามแฮนดิแคปด้วยกันนะครับก็คือเปิดมาโมนาโกต่อนะครับก็คืออ่าเดิมทีเลยนะครับ คือราคา อ่านี่นะครับผมราคาปอปอนะครับแล้วก็มีราคาครึ่งเม็ด นะแล้วก็ราคาครึ่งควบลูกประมาณนี้อันนี้คือในเรื่องของแฮนดิแคปเปิดมาให้ด้วยกันนะครับ ทางด้านครึ่งลูกนะครับกับ ครึ่งควบลูกจ่ายลดหมดเลยนะครับอันนี้จ่ายลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับแล้วก็อันนี้จ่ายอยู่ที่ ลบ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ นะครับประมาณนั้น แต่ยังไง อ่ายังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าบอลคู่นี้แหละวันนี้ พี เอส วี น่าจะเอาอยู่นะครับส่วนในเรื่องของสูงต่ำของคู่นี้นะครับก็เปิดมาสาม อ่าสามราคาด้วยกันก็คือราคาสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสองลูกครึ่งควบสามราคาสามลูกนะครับค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ก็ ขอเอาในเรื่องของหน้าบอลดีกว่าผมขออยู่รองแล้วกันนะครับ อยู่รองที่ พี เอส วี นะครับวันนี้ขอ ขออยู่ที่ พี เอส วี แล้วกันนะผมเชื่อว่าวันนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับฟันธงรองไปเลยนะครับ อืม เราดูเขียนว่าทอทงนะครับขอรองอยู่ที่ครึ่งเม็ดแล้วกันนะครับพอดีว่าครึ่งเม็ดน้ำจ่ายสวยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง กว่าประมาณนั้นนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับนี่มันเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สองวันนี้ของเรานะครับก็คือเบนฟิก้าเจอกับ มิเทแลนด์นะครับคือเบนฟิก้าต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับมาดูสถิติในการเล่นกระชับมิตรของพวกเขาตั้งแต่วันที่เก้านะครับ นัดแรกที่เจอเรดดิ้งชนะเรดดิ้งมา สองศูนย์ เจอกับนีสจากฝรั่งเศสนะครับชนะ สามศูนย์ เจอฟูลแลมจากอังกฤษ ห้าหนึ่ง นะครับถล่มไปเลยนะห้าประตูต่อหนึ่งที่สนามกลางนะครับแล้วก็เจอกับ พาคิโรนาจากสเปนนะครับซัดไป สี่สอง เกมล่าสุดเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็ซัดไปที่สามประตูต่อสองนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยโอ้โหยิงเกือบยี่สิบประตูได้นะครับสำหรับเบนฟิก้านะคือ ถ้าในเรื่องของแฮนดิแคปที่ยิงขาดยิงขาดไปทั้งหมดถึงสี่เกมครับมีแค่เกมเจอนิวคาสเซิลเท่านั้นที่ไม่ขาดนะครับ ส่วนฟอร์มของผู้มาเยือนอย่าง มิเทแลนด์นะครับถ้าเราดูจากห้าเกมล่าสุดของพวกเขาที่ผ่านมาครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมครับ เกมล่าสุดของพวกเขานะครับเจอกับโอ โอดินเซ่ชนะโอดินเซ่ได้ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ คือเกมคู่นี้นะครับจะเจอกันสองรอบนะครับอ่าสำหรับเบนฟิก้ากับ ทางมิเทแลนด์นะครับเบนฟิก้านัดต่อไปพวกเขาจะเปิดฤดูกาลเจอกับทาง อาโรกานะครับส่วนทางมิเทแลนด์เกมต่อไปน่าจะเจอกับทางลิมบี้นะครับผมประมาณนี้นะครับเรื่องที่หกแล้วก็เกมต่อไปที่เจอกันรอบที่สองนะครับก็คือเจอกันวันที่สิบสิงหาคมนี้ครับเจอรอบที่สองนะครับ มาดูเกมแรกกันก่อนเกมแรกวันนี้แฮนดิแคปเปิดมาให้เบนฟิก้าต่อนะครับอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่ง โอ้ละครั้ง คือราคานิ่งด้วยนะครับราคานิ่งเลยนะครับ มีราคาหนึ่งลูกครึ่งก็สองไหลมาเหลือลูกครึ่งด้วยนะครับบอลคู่นี้สูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ บอลคู่นี้เปิดมาทั้งหมดสามแฮนดิแคปด้วยกันนะครับ หนึ่งลูกครึ่งนะครับผมที่ผมไปเช็คมาแล้วก็ดูมาล่าสุดนะครับ มี อ่าเอาสองราคานี้ก่อนราคาหนึ่งลูกควบลูกครึ่งกับราคาหนึ่งลูกครึ่งน้ำจ่ายน้ำดำนะครับอันนี้จะแปดหกนะครับอันนี้คือที่ผมดูมาล่าสุดครับส่วนครึ่งควบลูกนะครับจากที่ ศูนย์จุดหก เก้า นะซึ่งจ่ายน้อยมากๆนะครับผม อ่า สถิติแบบนี้นะครับ ดูจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ หนึ่งคูณสองตรงนี้นะครับโอกาส ชนะของทางมิเทแลนด์สูงราคาเลยลดลงมาเยอะมากนะครับเห็นไหมครับ แต่ลดมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาเสมอของคู่นี้โอกาสที่ตกลงมาก็เยอะพอๆกันนะครับ คือ เบนฟิก้านะผมเชื่อว่าจริงๆมันเก็บสามแต้มได้แหละแล้วก็ฟอร์มมันค่อนข้างโดดเด่นมากๆครับแต่ เจอแฮนดิแคปแบบนี้นะครับผม ขอกัดฟันเชียร์รองดีกว่านะครับวันนี้ขอเอารองแล้วกันนะผมนะครับ ไม่ขออยู่มิเทแลนด์ครับทีมจาก เดนมาร์กแล้วกันนะครับขอรอมิเทแลนด์ที่หนึ่งลูกครึ่งไปเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้เอาอยู่นะครับ เต็มที่ เอ่ออาจจะแค่เฉือนชนะ อาเฉือนแพ้นะครับแค่สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม สูงต่ำคู่นี้ผมขออยู่สูงแล้วกันนะที่สองลูกครึ่งครอบสามแล้วกันนะครับประมาณนี้นี่คืออ่าแฮนดิแคปแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับหากชื่นชอบก็ตามได้เลยครับส่วนใครไม่ชอบก็ ผ่านไปนะครับในการเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นครับไม่จำเป็นต้องตามที่พูดที่ผมให้ไปนะครับ ขอทุกคนโชคดีนะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ